สวัสดีค่ะนะคะ เรามาพบเจอกันค่ะคุณแม่จ๋าวันนี้ก็เราเดินทางมาถึงที่ อี พี สามสิบสี่ แล้วเนาะแม่เนาะวันนี้ลูกจะมารีวิวค่ะคุณแม่จ๋านะคะ งานเสื้อผ้าซิลผ้าใส่สบายทรงสวยกันแบบนี้เลย รุ่นนี้นะคะ ข้อดีคือมีกระเป๋าสองใบเลยนะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ทรงคอของเขาจะเป็นงานทรงคอวีค่ะคุณแม่จ๋ากระดุมเป็นงานกระดุมที่สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ไม่พอค่ะคุณแม่นี่เลยยืดยืดนะคะ แม่ขาเป็นสม็อกที่ไม่รัดแขนนะคะ แม่จ๋าแขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกความยาวของเสื้อคือ ยี่สิบหก นิ้วค่ะ ราคานะคะปัวปังกันไปเลย สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แม่จ๋าสำหรับ อี พี นี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูสีกันนะแม่นะว่ามีสีอะไรบ้าง สีแรกเลยนะคะ ตัวนี้สีส้มค่ะ มันจะออกเป็นโทนแบบว่าส้มอิฐอะค่ะแม่ ดีไซน์สวยนะ ผ้าเนื้อเนียนงานเนื้อเรียบแบบนี้ค่ะแม่ แล้วอีกอย่างตัวนี้เขาผสมงานผ้าไหม มีความเงาบนเนื้อผ้าเล็กน้อยนะคะ แม่ขาใส่แมทคู่กับงานกางเกงตัวไหนก็สวยค่ะ ตัวนี้สีส้มค่ะแม่ ต่อด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋านะคะ จะมีสีดำค่ะ ต่อด้วยนะคะ ตัวที่ลูกใส่เลยนะคะ ตัวนี้สีชมพู ใส่แล้วไม่ติดสะโพกนะคะ สาวอวบสามารถใส่ได้ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้สีแดงจะออกเป็นโทนแดงวายแดงเลือดหมู ใส่ได้ทุกโอกาสค่ะแม่ แล้วก็สีเขียวจะออกเป็นโทนเขียวมิ้นท์ค่ะ คุณแม่จ๋า เดี๋ยวลูกจะรีวิวใส่ให้ดูทุกตัวเลยนะแม่นะว่า เออสีเนี้ยที่ลูกใส่ใส่ขึ้นตัวออกมาแล้วนะคะ จะประมาณไหนจะแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีที่ใส่กันเลยค่ะ สีแรกเลยค่ะนะจ๊ะแม่จ๋าตัวนี้สีชมพูค่ะ สีส้มค่ะ เนี่ยแม่เห็นไหมว่าสีส้มอิฐอะใส่แล้วขับผิวมาก สีดำค่ะ แม่จ๋ายิ่งเป็นสีดำใส่แล้วพรางหุ่นเวอร์ๆกันไปเลยค่ะ สีแดงค่ะ สีเขียวค่ะ สีเขียวก็จะออกเป็นโทนเขียวมิ้นท์นะคะ แม่ขาสำหรับงานรุ่นนี้ค่ะ ตอนนี้ลูกรีวิวใส่ให้กับแม่ๆดูทุกสีแล้วนะ แม่ชอบเป็นสีไหนสีอะไร อี พี สามสิบสี่ งานผ้าซิลค่ะคุณแม่จ๋าราคา สองร้อยสิบเก้า บาทแจ้งกับน้องแอดมินนะแม่นะ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าก็ตรงนี้เลยค่ะแม่จ๋าเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ Line แอดค่ะแม่อย่าเพิ่งใส่อ่าอย่าลืมใส่ตัวแอดด้านหน้าด้วยนะ เข้ามาเป็นเพื่อนกันใน Line แอดค่ะคุณแม่จ๋าก็รีวิววันนี้นะคะ แม่ขาของช่องแม่บีก็ลืมแนะนำตัวเองเลยแม่นะคะ น้องแก้วนะคะ ที่แนะนำสินค้าให้กับคุณแม่นะคะ กับงานลงคลิปของช่องแม่บีเอนจอยค่ะ ยังไงฝากติดตามนะคะ แม่ขาในทุกๆคลิปในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่า อี พี ต่อไป อี พี หน้า ลูกจะหางานตัวไหนนะคะ มาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ต้องขอกราบลาไปก่อน อย่าลืมโทรเข้ามาสั่งซื้อนะแม่นะ สวัสดีค่ะ